สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้ผมมาเที่ยวบ้านของคนคนนี้ <laughs>
ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ขอขอบคุณ LB Building รับสร้างบ้าน รีโนเวท ต่อเติม ปรึกษาปัญหาหน้างาน ฟรี ติดต่อคุณสุรศักดิ์ โทร 0958272182
อ่า
และที่แห่งนี้คือเกาะกลางน้ำค่ะ
อ่าฮะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมได้ยินมาว่าอย่างนั้นคือถ้าเกิดว่าใครมาศรีสะเกษก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่ มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่แห่งเนี้ยอยู่ใกล้สนามฟุตบอลแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
FC ด้วยนะคะค่ะ
มากกว่านั้นบอกมีจุดแบบว่าชมได้ทั้งเมืองด้วย
ใช่ค่ะ เป็นหอคอยก็จะเห็นรอบๆแผนผังของเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะใช่
อืม ว้าว
แล้วก็จะมีแบบโลกใต้น้ำสำหรับคนที่แบบมาพาลูกๆหลานๆมาแบบ
อือฮึ อ่า
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบอควาเรียมนะคะที่จะเป็นโลกใต้น้ำมีปลา
อืม อือฮึ
มีอะไรอย่างเงี้ยให้ได้รับชมกัน
มาจุดเดียวคือเรียกได้ว่าครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็รอบๆเกาะกลางน้ำ
อืม
เขาก็ยังมีแบบสถานที่ของนักปั่นและนักวิ่งนะคะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะ
ออกกำลังกายได้
ให้ได้ออกกำลังกายใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมได้ข่าวเป็นโรงแรมอันดับหนึ่งของศรีสะเกษด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ
เรามาพักที่โรงแรม Gallery นะคะ ซึ่งอยู่ตัวเมืองศรีสะเกษเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับธนาคารออมสินนะคะ ถนนเส้นหลักของเขานะคะ ก็จะเป็นถนนเส้นหลักอุบลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตึกขุนอำไพนะคะ ก็ลอง search ชื่อได้เลยค่ะ จับ GPS มาได้เลยนะคะ เพราะว่าหมุดเขาปักตรงที่เลย แล้วก็โรงแรมตรงนี้นะคะ เป็นโรงแรมอันดับหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ